ตำถั่วตำถั่วพี่น้อง กินตำบักหุ่งสองมื้อแล้วมื้อนี้ตำบักถั่ว ใส่พริกขี้หนูเด้อพี่น้อง ของแท้เด้อพี่น้อง ปลาร้าลง เบิดแล้วพี่น้องปลาร้าก็ได้ ครับ เขือเคียลงจ้า อืม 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 มะนาวลงครับ เพราะว่ามันสิส้มพี่น้อง ส้มนี่บ่แซ่บเด้ ผงนัวลงพี่น้อง แซ่บครับ น้ำตาลลง น้ำปลา ยั่วพี่น้องยั่วมาเนี่ย ซิมพี่น้องซิม ซิมอีกซิมอีกพี่น้อง ปลาแดกก็พอเว้ย พอแล้วครับรายการแล้ว อืม แจ๋วพี่น้องแจ๋วมาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บกันครับผมตำบักหุ่งโอ้ตำถั่วตำถั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวสีอุ่นแนวกินครับ โอเคครับผม